ครับ สวัสดีครับกับผม นายสิริพงษ์อาวัชนาวงศ์ครับ ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลนาทวีนะซึ่งได้อาศัยอยู่ ในเขต2นะครับ ตามที่ทาง หมู่บ้านผู้นำใช่ไหมได้ ให้การขอสัมภาษณ์ ในประเด็นที่ว่า ถ้า จะปฏิรูปประเทศไทย นั้น ท้องถิ่นจะปฏิรูปด้านใดบ้างนั้น สำหรับตัวกับผมเอง ในฐานะ เป็นประชาชนนะครับผมก็คิดว่าหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะซึ่ง จากการที่รัฐได้กระจายอำนาจ การปกครองมาสู่ท้องถิ่นนะก็ถือว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องแล้วนะครับก็ตามหลักระบอบประชาธิปไตยก็คือการปกครอง โดยประชาชนเป็นของประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนนะครับ ถ้า จะปฏิรูปประเทศไทย ในส่วนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ มีความจำเป็นบ้างที่จะต้องปฏิรูปในบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่ง จากหลักการที่ทางคสช.ได้กำหนดว่าจะกำหนด ให้ เทศบาล มีเทศบาลจังหวัดจะยุบอบต.อะไรแบบนี้นะไอ้นั้นผมก็อาจจะเห็นด้วยนะครับว่า โดยหลักการแล้ว การทำงานของอบจ.นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการซ้ำซ้อนกันนะ แล้วที่จะให้เหลือเทศบาลจังหวัดหรือว่าเทศบาลอำเภอนั้นก็ผมเห็นด้วยนะแต่ถ้าจะไปรูปในด้านของการ ที่จะสรรหา ตำแหน่ง สมาชิกสภาจาก ฝ่ายข้าราชการนั้น ผมคงจะไม่เห็นด้วยในจุดนั้นนะเพราะว่าหลักการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยตามที่ เป็นมานั้นก็คือ หลักการกระจายอำนาจตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วเพราะว่า ประชาชน ก็จะได้มีโอกาสในการ ปกครองตนเองนะได้ดูแลทุกสุขของประชาชน ด้วยกันเองนะซึ่งเขาจะ รู้ถึงสภาพปัญหานะถ้า ตัวแทนของเขาเข้ามาบริหารงานไม่เป็นที่พอใจ เขาก็คงจะ ไม่เลือกในโอกาส อีก4 ปีข้างหน้านะครับซึ่ง จุดนี้ผมไม่เห็นด้วยนะที่ว่าจะสรรหา บรรดาสสมาจากข้าราชการส่วนหนึ่งครับ ก็อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะที่ผม เสนอ ก็
สวัสดีครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง การเลือกตั้ง เป็นสิ่งสำคัญต่อประชาชนครับ เพราะมันจะทำให้ประชาชนเลือกผู้นำที่ถูกต้อง แต่ได้เข้าถึงเข้าใจ มันส่งผล ต่อการพัฒนาท้องถิ่นและ ระบบประเทศ การเลือกตั้งมาการมาจากเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดี ทำให้รู้และเข้าถึงในการที่จะพัฒนาอย่างเช่น พัฒนาทางการศึกษา ทางสาธารณูปโภค ทางการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มาจากการเลือกตั้ง การมีผู้นำที่ดี มันย่อมมีผลประโยชน์ ต่อประเทศและ ชุมชน ทุกชุมชน หรือทุกแห่ง ย่อมมีการเลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญ นะครับมันมีความสำคัญหนึ่งทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาไปข้างหน้า แล้ว องค์กร จะได้พัฒนาขึ้น ขอบคุณครับ
ไม่เป็นก็ไปตัดต่อเองไม่เป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพินทิพย์ หุตินันนุกูล ตั้งแต่มีการเลือกตั้งและก็ให้มีการปฏิรูป ดิฉันเห็นด้วยมากๆเลยค่ะสำหรับการเลือกตั้งอบต.เทศบาล เพราะว่าจะทำให้ประชาชนในท้องถิ่นได้รับการพัฒนา บ้านเมืองในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การแก้ปัญหาหรือสิ่งที่ว่าการพัฒนาให้มีความเจริญในท้องถิ่น จะนำพาให้ประชาชนมีความเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ตามระบบของประชาธิปไตยค่ะ สำหรับการปฏิรูปการเลือกตั้ง อยากจะให้มี ทั้งอบต.และเทศบาล ทุกด้านเลยค่ะ การพัฒนาสิ่งสำคัญคือการพัฒนาทำให้การศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ประกอบกันทำให้ประชาชนมีความเจริญและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ไหม มีเนื้อหาไหม